ตายนะครับ อันนี้ใครจะตายมีขวานปืนครับ ผมว่า ตัวนี้น่าจะตายนะครับผมตัวขวาน เออ แกไม่ปืนดีกว่า โอเคก็ไป โอเค ใครจะตาย ผมว่าไอ้นี่นะ เอ้าเอ้า เอ๊ะตายผิดดีกว่า เอาไปดีกว่า เอาฆ่าผิดเฉย เฟลโอ้ โอ้ไม่นะ ผมว่าในไฮคูเฟิร์สได ผมว่าแน่น่าจะตายอ่ะ เอ้า What fail ผมว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะตายนะผม ไปดูเลย ไอ ไอ ใครจะตายก่อนกัน ไปดูกันเลย โอเค ไปดูกันเลย เอ็งก็โง่เหลือเกิน โอ้เอ็งก็โง่เหลือเกิน คุณน่ะตายอ่ะผมบอกกันเลย ตายอ่ะ เออเกิดเมื่อแต่ชิวๆสบายแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เย้ พยากรณ์อากาศเรดาร์ โอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ Who first die ว่าใครจะตายนะ ผมมาแล้วเอ้ยผมก็มาแล้วแอะ ผมก็มา ผมไม่เชื่อ ผมมาแล้ว มาด้วยโอ้โห เอ๊ เอ้ยผมมีรถสปอร์ตครับ มาดิ กูว่าได้ผมว่าคนเนี้ยผู้หญิงผมว่าผู้หญิงน่าจะตายนะครับผม เฮ้ยไอ้มอนนี่ฉันมีตังครับ ได้เลยค่ะเราจะไปแล้วค่ะว้าย I am sorry ขอโทษครับไปแล้วนะครับพอดีเราเกิน โคตรโคตรกวนตืด มาเลยนะอีกแล้ว เฮ้ยเบื่อจะเกินเว้ยโฆษณาเนี่ย โอเคโอเคชนะได้ชนะไปเรื่อยต่อเลย ต่อเลยโอเค เออเอา ไปแล้วจะปาแล้วค่ะ เอ้ย เอ้ยอยากกินก็มือจื้อผมมาหาแล้วนะครับ ผมมาเลย อ้าว ผมรู้นะวิธี เย็บไปเลย สูงเกินแอะ เย็บเลยแกมาโอ้ย โอ้ย มาแล้วครับ เย้ เราได้แล้ว เอ้ กูเฟิร์สได้ผมว่าผู้ชายคนนี้น่าจะตายนะ อืมทำอะไรโกรธแล้วนะฉันโกรธแล้วนะเจ๊ เอ๊ะผมรักแก ทำไมไอ้โง่จังวะผู้หญิงอะนะ ผมเศร้าเลย เอ๊ะชนะแล้วไปมาแล้วปักกิ่งจ้า โอเค ยอมแพ้ก็ได้ โอ้โอ้ โห เอ็งมาทำอย่างนี้อ่ะเอ็งเนี่ยเอ็งทำอย่างนี้เนี่ยนะ เอ็งมาทำอะไรอย่างนี้วะขอผมว่าน่าจะคนนี้น่าจะได้นะครับผม นั่นไงผมว่าแล้วเฮลมีช่วยด้วย แอะ ชนะแล้วเย้ ใครตายอ่ะ ผมว่าคนนี้น่าจะ ได้นะครับผมเพราะว่ามีคนหนึ่งมี sniper เปี้ยวแล้วก็แกมี snipe นี่หวะโอ้จ้า ปักกิ่งจ้า ผมว่าขอไม่เพียงแค่นี้ก่อนค่ะคลิปแค่นี้ผมก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย